ครับ สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราก็จะมา อยู่กับStarWars TheBlackSeries ในซีรีส์ของ The Rogue One เอ้ยพี่ The ไม่มี The ดิ Rogue One A Star Wars Story นะครับ ในตัวละครชื่อว่าชรุตอิมเวนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยชาวเอเชียหรือว่าคนดูหนังบ้านเราเนี่ยก็จะ ฮือฮากันเป็นพิเศษนะ เพราะคนที่รับบทนี้ก็คืออาจารย์ยิปมันนะฮะ หรือดอนนี่เยน หรือเจิ้นจือตันนะฮะ ก็เป็นดารา action star ที่อยู่กับวงการหนังฮ่องกงมาอย่างยาวนาน แต่เพิ่งมาดังกับเรื่องยิปมันนะฮะ ก็มาดังตอนแก่แล้วนะครับผม ก็ตัวชรุตอิมเวนี่ก็จะเป็นนักบวชนะฮะใน ลัทธิเจไดนะครับผมก็มันจะมีหลายหลายเลเวลนะสำหรับ เจไดมันจะมีทั้งหลากนิกายหลากความเชื่ออย่างในที่เราเห็นในดาวเจด้านะฮะก็จะเหมือนกับว่า แนวคิดด้านพลังเนี่ยถูกส่งต่อไปยังแบบว่าผู้คน ที่หลากหลายขึ้นมีนักบวชนะฮะที่นับถือเจไดอะไรเงี้ยอย่างชุดอิมเวนี่จะมีความเชื่อเรื่องพลังมากนะเรื่อง Force นะฮะ ก็ประมาณนี้แต่ว่าแล้วก็มี skill การต่อสู้นะฮะที่แบบคล้ายๆเจไดแหละแต่ก็ไม่ได้เทพเท่านะมันก็จะดูเป็นแบบว่า กังฟูอะไรเงี้ยนะฮะก็ดูเท่ดีนะฮะแบบคนเดียวนี่แบบว่าแล้วเป็นคนเดียวที่ตาบอดด้วยนะ แล้วก็สู้กับ Stormtrooper ได้แบบว่าดูเดือดเลือดพล่านมากนะครับผมแล้วก็เช่นเคยนะครับ อย่างลายของนี้นะ มันก็จะอยู่ในเก็บที่4 3ไป4นะครับผมก็จะเป็นสีเขียว turquoise นะครับผม แล้วก็เนี่ยครับก็จะเจาะให้เห็นนะฮะเนี่ย มันตื่นเต้นตรงที่ว่าหน้าของชรุตนี่ ในแบบที่ว่ามี พิมพ์ 3D แล้วเนี่ย มันหน้ามันดูดีขึ้นมากเลยนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีแถบสีเขียวว่า Rogue One Star Wars Story แล้วก็ระบุชรุตอิมเวนะครับผมตั้งแต่3ปีขึ้นไปเอ้ย4ปีขึ้นไปต่ำกว่า 3 ปีก็ห้ามเล่นนะฮะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยที่เป็นรอยตัดเฉียงเนี่ยก็จะเป็นรูปของชรุตอิมเวนะฮะในท่าที่แบบถือไม้นะฮะแบบเตรียมหวด Stormtrooper นะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีสมรภูมิในตอนท้ายเรื่องนะที่เป็นสมรภูมิติดทะเลนะซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากนะคือพูดง่ายๆอ่ะ คือ ขอระบายหน่อยนะฮะ Star Wars อ่ะ มันไม่ใช่ Marvel อ่ะ มันไม่ใช่หนังที่แบบว่าจะต้องมีหนังเดี่ยว A B C D อะไรเงี้ยคือมันเหมือนกันดั้มอ่ะที่มันจะมี spin-off เป็นสมรภูมิแต่ละ สมรภูมิอ่ะที่แบบ เราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้คนเป็นยังไงรบกันแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเจไดรบแบบนี้ ถ้าเป็นแบบคนทั่วไปก็จะรบอีกแบบนึงเนี่ยซึ่ง RogueOne เนี่ยผมโอเคมันเป็นอีเวนต์นะฮะไม่ได้แบบว่าแบบคือ Star Wars มันไม่ได้แบบชูตัวละครใดตัวละครหนึ่งจะแบบ โดอะไรขนาดนั้นนะฮะก็คือแบบนะผมอยากดูอะไรอย่างนั้นมากกว่านะอย่างแบบ เดี่ยวโบบาเฟตนี่ผมก็ไม่ค่อยโอเคนะหรือ เดี่ยวฮันโซโล มันก็ขัดใจตรงที่ว่ามันเปลี่ยนนักแสดงนะครับผมก็ดูไม่มีกลิ่นแฮริสันฟอร์ดเลยนะแต่ว่าตัวเนื้อเรื่องไม่ขี้เหร่นะถ้าเทียบก็ผมให้เป็น spin-off ที่ถัดจากที่จอร์จลูคัสไม่ทำอ่ะมันดีรองจาก RogueOne แหละอันดับหนึ่งผมยังมองว่าเป็น RogueOne อยู่นะฮะอ่ะต่อนะครับผมอ่ะ แล้วก็ pattern ของตัวกล่องก็จะเหมือนกันนะแล้วก็ตัวกล่องก็ใช้เทปนะฮะงก มากนะฮะก็คือ ใช้กาวก็ได้นะ อย่างกับตัวกันพลาสติกเนี่ยก็เรียกฝุ่นซะเหลือเกินนะก็เจาะข้างบนอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะมีคำเตือนภาษาต่างๆนะมีโลโก้ดิสนีย์นะฮะมี Made in China นะฮะแล้วก็ Hasbro นะครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็นประวัติของเชรุตอิมเวโดยคร่าวๆนะก็จะประมาณว่า
ความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ ชิรุต อิมเว ศรัทธาทุกสิ่งอย่างที่ใช้ชีวิตเชื่อมโยงผ่านพลัง แม้ว่าเขาจะไร้ซึ่งความสามารถในการใช้พลัง พระนักรบผู้นี้ก็มีความ เคร่งครัดเฉียบขาด ร่างกายของเขาผ่านการขัดเกลาทั้งกายและจิต
ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอาร์ตงามๆตรงนี้นะฮะ ให้ดูข้างหลังอีกทีหนึ่งนะฮะก็เท่ดีนะ ผมชอบเป็นพิเศษด้วยแหละผมอวยเป็นพิเศษนะฮะ ก็คือขอออกตัวนิดนึงว่าผมเป็นแฟนของดอนนี่เยนตั้งแต่ที่ยังไม่รู้จักว่าชื่อภาษาอังกฤษเขาคือดอนนี่เยนนะผมรู้จักเขาในชื่อเจิ้นจือตันนะฮะก็คือเป็น action star ที่ เท่มากนะแต่ว่าได้รับแต่บทรองๆนะผมจะชอบหนังที่เขาเป็นพระเอกมากแต่หนังไม่ค่อยดังนะฮะผมรู้สึกว่าผมชอบเขามากกว่าเฉินหลงหรือเจ็ตลีอีกนะ ในยุคนั้นนะแต่ว่า เขาก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่มาดังตอนยิปมันตอนที่ผมแบบเลิกดูหนังจีนไปนานแล้วอ่ะทำให้ผมกลับมาดูหนังบู๊ฮ่องกงหนังบู๊หนังจีนที่เป็นหนังบู๊อีกครั้งหนึ่งนะฮะประมาณนั้นแหละ นะฮะอ่ะแม่งแบบว่าบ่น <laughs> ยืดยาวนะฮะเอามาแกะกันเลยดีกว่า นะครับก็มาแกะกันเลยผมก็จะแกะเหมือนเดิมนะแกะจากด้านใต้นะครับผม ค่อยๆกรีดอย่างประณีตโอเค โอเค อ่ะ นะครับผมก็แพ็กเกจข้างในก็จะเหมือนเดิมแหละนะฮะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ คงจะเหมือนกันแหละมันเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละนะฮะก็มีต่างเล็กน้อยซึ่งเรา จะไม่ค่อยได้อ่านกันอยู่แล้วนะฮะ มีรถกล้องอีกนะฮะก็ไม่มีภาษาไทยนะฮะ ก็จะมาดูของข้างในกันนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งดีตรงกระโปรง ของชรุตนะเป็นผ้านะ แต่ว่าเช่นเคยนะแต่ผมรู้สึกว่าเสียวว่ากลัวแกะออกมาแล้วมันจะดูพองนะเพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงล่ะ ของ Hasbro อ่ะ Action Figure ที่เป็นผ้า พวกผ้าคลุมกระโปรงอะไรเนี่ย ไม่ได้ฝังแกนลวดนะมันผ้าเลยมันไม่ทิ้งน้ำหนักนะฮะแล้วก็ทำให้มันพองนะอย่างดัตเวเดอร์ที่ผมเคยมีอ่ะ นะฮะของ Black Series นะฮะพองแบบ ตัว figure มันสวยอ่ะแต่มันขัดใจตรงผ้านะเดี๋ยวรอมาดูกันว่า พอแกะออกมาแล้วมันจะดูดีไหมนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับไม้ตะพดนะแล้วก็ปืนหน้าไม้สุดเท่เลยนะถือว่าทำมาดีสีลงสีสวยนะฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน เอาละครับมาดูในส่วนของ Action Figure นะครับผมตัว Action Figure เนี่ยก็จะเป็น ตัวที่แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ เคยได้ออกไปแล้วนะฮะของเดิมจะเป็นแบบว่าการเพ้นมือซะส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะใบหน้านะครับผมซึ่งตัวชรุตในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็นการ 3D Printing นะครับผมทำให้ใบหน้าเนี่ยก็คือจากของเดิมอะที่แบบ ใช้คำว่าปั้นได้หน้าเหมือนกับเจิ้นจือตันนะฮะหรือว่าชื่อทาง สากลนี่ก็คือดอนนี่เยนนะฮะก็คือปั้นได้เหมือนอยู่แล้วนะบวกกับเทคนิคการปริ้นนะฮะ 3D เนี่ยก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยดูแล้วเหมือนมากขึ้นนะดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะซึ่งของเดิมอ่ะคือน่าจะจืดๆกว่าเพราะว่า แค่ paint ลูกตา paint คิ้ว paint ปากแค่นั้นเองนะฮะแต่นี่คือแบบมันจะมี ใบหน้าเนี่ยก็จะดูมีความไล่เฉดนะฮะมีพื้นผิวนะครับผม แล้วก็ลูกตาเนี่ยจะสีเทาๆนะครับเพราะว่าตาบอดนะครับผมแล้วก็ ส่วนผมเนี่ยก็คือปั้นออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่นะ detail ของทิศทางของเส้นผมนะฮะก็ถือว่า โอเคเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีทีเด็ดก็คือว่าช่วงล่างเนี่ยมันเป็นผ้านะครับเนี่ยตัดเย็บ ช่วงท่อนบนคือจะเป็น ตัวเนื้อยางเนื้อ soft นะฮะแต่ว่าตรงนี้เป็นเนื้อผ้าแล้วก็จะมีแบบว่า ทำ silk screen เป็นลายตรงนี้นะฮะก็ ถือว่า โอเคอยู่นะแต่ว่าไม่รู้จะขยับเยอะๆขยำผ้าเยอะแล้วเนี่ยไอ้ลายสกรีนมันจะแตกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมเนี่ยก็จะมีส่วนตรงนี้แต่ว่าข้อเสียการที่ว่าแบบยัดผ้าเข้าไปอ่ะมันทำให้แบบ เอวหมุนได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะแล้วก็การงอตัวเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับผมแล้วก็ สายคล้องเนี่ยจะเป็นเนื้อ soft vinyl นะฮะครอบทับ อยู่นะครับผมแล้วก็ตรงที่เป็นสีขาวเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเงานะทา นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ เครื่องควบคุมอันนี้นี่ก็จะนะฮะก็ทาสีเก็บรายละเอียด detail ได้ค่อนข้างดีนะสีไม่เลอะนะครับผมแล้วก็มืออย่างปกตินะฮะก็คือจะมีแบบมือที่แบบอยู่ในท่าแบบถือปืนนิ้วเข้าโก่งไกนะฮะกับมือที่ ใช้ถือของต่างๆถือไม้เท้าอะไรเงี้ยนะฮะก็แถมมาให้นะครับผมแล้วก็แขนเนี่ย detail เนี่ยอันนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องที่ทำให้ชุดอินเวนี่สามารถใช้อาวุธยิงได้นะอันนี้เป็นแบบว่าเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวนะทำให้ เชื่อมโยงกับประสาทสัมผัสทำให้แบบว่าสามารถ เล็งยิงได้โดยไม่มองเลยนะครับผมอันนี้สำหรับเอื้อสำหรับคนตาบอดนะครับผมแล้วก็ ในส่วนแขนตรงนี้ก็จะเป็นการทาสีนะก็จะมี อันนี้ดูแล้วน่าทาสีด้วยมือนะมีเลอะแล้วก็แบบว่ามันไม่เข้าร่องของมันนะฮะเนี่ย ตรงนี้จะทาสีได้ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะแล้วก็ผ้าคลุมนี่ก็ detail ของการยับของผ้าเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเนี่ยข้างในก็ทำมานะฮะมี texture ของความเป็นเนื้อผ้าผสมอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นกางเกงฟูๆนะ ประมาณนี้คล้ายแบบกางเกงจอมยุทธอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็แบบดูแข็งๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้านะฮะ ก็ detail ทำมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ว่าสีก็จะทาแบบ เฉดเดียวนะแต่ข้างในตรงถุงเท้าเนี่ยก็จะเป็นสีคนละเฉดกับรองเท้านะท่านสังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ใต้เท้าก็เหมือนเดิมนะฮะมีรหัสสินค้าแล้วก็มีลิขสิทธิ์ เช่นเดิมมีรูนะฮะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ ก็ ใช้การสกรีนเอานะตรงนี้ลืมบอกไปนะฮะก็สีก็ไม่เลอะนะแต่ว่าตัวเนี้ยหลักๆก็คือที่ทาสีทาด้วยมือก็จะเป็นแบบไอ้ตรงสายตรงนี้กับตรงแขนนะฮะที่ว่าใช้มือทานะรู้สึกว่าเก็บงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าในแง่ของ ความเป็นใบหน้าดอนนี่เยนนี่ก็ถือว่าทำมาได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ ของผ้าคลุมนี้ก็จะเป็นแบบนะแบ่ง part ตรงนี้นะฮะ เนี่ยแบ่งก็คือเป็นสีเนื้อแล้วก็เป็นรอยต่อเข้ากับช่วงแขนนะครับผมแล้วก็เสื้อด้านในเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะสังเกตตรงกระเป๋านี่จะมีเห็นรอยเย็บอยู่นะ ประมาณนี้แหละนะฮะโดยรวมก็จะประมาณนี้ สำหรับ detail ของตัว action figure นะครับ
ของแถมนะฮะอย่างแรกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้พองนะไอ้ไม้เท้านะที่ใช้เป็น adapt เป็นไม้พองได้นะครับ ผม detail ของไม้เนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้คมอะไรมากมายนะฮะพอเห็น detail อยู่นะ เห็นไหมเอ่ยนะฮะ ตรงข้างล่างสุดเนี่ยมันจะแหลมๆนะครับ ใช้เป็นไม้ค้ำยันนะตรงนี้จะเป็นแบบ มี part ในส่วนที่เป็นสีเงินนะฮะอันนี้
ประมาณนี้นะฮะข้างบนก็ไม่มีอะไรนะทาด้วยสี เงินเมทัลลิกนะ แล้วก็ตรงกึ่งกลางตรงนี้นะครับจะมีความเหมือน Figuarts อยู่ ในระดับหนึ่งก็คือว่ามันสามารถถอดออกมานะฮะเป็น จอยอย่างนี้ได้นะเพื่ออะไรเพื่อที่ทำให้ตัว figure มันถือได้นะครับผมเนี่ยสมมุติ ใช้มือข้างนี้ถือแล้วกันเพราะมือข้างนี้มันจะเหมือนเป็นมือที่ใช้ถือ อาวุธนะคงจะทำไว้กันหักกันแหละนะฮะแบ่ง part ไว้อย่างนี้นะฮะก็ถืออย่างนี้แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปนะครับผม ปึ๊บอย่างนี้ ประมาณนี้ก็ได้นะเดี๋ยวนะ ปึ๊บถือยังไงเนี่ยเดี๋ยวถือประมาณนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวนะปึ๊บอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ก็จะเป็นแบบลักษณะไม้เท้าหรือว่า จะเอาออกมานะฮะเดี๋ยวปึ๊บ เดี๋ยวนะถอดออกถอดนี่ออกก่อนปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหม ก็เอายัดเฉียงอย่างนี้ นะฮะปึ๊บ เดี๋ยวนะ เอาไอ้ด้านที่เป็นรูยกขึ้นข้างบนอย่างนี้นะฮะก็ ยัดเข้าไปปึ๊บ แล้วก็เอาใส่ตรงนี้ ปึ๊บ ก็จะอารมณ์เหมือนแบบว่าถือแบบเป็น ค้ำยันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับของแถมอันนี้ ก็ของแถมอีกชิ้นหนึ่งนะฮะก็คือในส่วนของ light arrow นะฮะก็คือเป็นอาวุธแนวของชูบาก้านะฮะที่ว่าเป็นของชูบาก้าเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนหน้าไม้นะแต่นี่คือจะเป็นธนูเลยนะก็แต่ว่ามันจะมีด้ามจับอะไรเนี่ยเหมือนปืนอยู่นะ แล้วก็สีที่ทามาได้ก็ค่อนข้างเก็บ detail ละเอียดอยู่นะฮะแล้วก็สีทองก็ดูทองแบบทอง metallic นะเงินก็เงิน metallic นะครับผมเนี่ย detail แบบเป็นรางเป็นไอเขาเรียกอะไร detail เล็กๆน้อยๆนะเก็บค่อนข้างละเอียดอยู่นะ เนี่ยด้ามจับนะฮะก็คือมี texture มีอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ตัว ธนูเนี่ยสามารถเปลี่ยน2โหมดได้นะอันนี้โหมดที่แบบตรงนี้จะมีบานพับที่แบบกางออกนี้ได้นะครับผมเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยก็คือถือเป็นธนูนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะปรับเป็นโหมด หน้าไม้2มือนะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กันนะครับก็มือข้างที่แบบถือปืนนะฮะก็ให้ถือตรง ด้ามจับด้านหลังนะ ก็ให้ ด้ามจับเนี่ยเข้ามือแล้วก็เอานิ้วเข้ากรงไกแต่ว่าเอาจริงนิ้วมันไม่ถึงกรงไกนะ กรงไกมันจะแบบยาวยาวกว่านิ้วพอสมควรนะมันจะไม่ถึงมือนะครับผมแล้วก็ แล้วก็นะครับผมก็พยายามดัดนะฮะก็ให้เอ็นอย่างนี้นะต้องปรับองศาให้มันพอดีอย่างนี้นะฮะแล้วก็ หน้าก็หันไปทางนี้หน่อยนึงนะฮะ อะไรอย่างนี้แล้วก็มือนะฮะก็ ยกขึ้นนะครับผม ยกขึ้นอย่างนี้แล้วก็บิด หมุนให้มันออกมาทรงอย่างนี้นะแล้วก็เอาในส่วนที่เป็น ด้ามจับนะครับผมยัดเข้ามือไปนะครับผมเดี๋ยวนะ จับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เดี๋ยวนะลองดู เดี๋ยวใส่เข้าไปปุ๊บ กรึบ โอเคมันจะได้ ประมาณอย่างนี้ปรับมันตรงๆกัน นะครับผม พอปรับให้มันอยู่ได้ประมาณนี้แล้วก็ยกขึ้นนะครับผมก็จะเป็นโหมดเหมือนธนูนะครับผม ประมาณนี้เท่ๆนะลอง ยืนให้มันยืน ปึ๊บ มันก็จะท่าประมาณนี้นะก็จะมีความแบบ ถือธนูยิงอยู่นะ เท่เท่เท่อยู่ตอนแรกที่ดูนี่ก็ ลืมไปเลยนะเพราะว่าผมดูแค่รอบเดียวดูในโรงนะแล้วก็ลืมไปเลยว่ามันใช้ยังไงนะเพราะว่าไม่ได้ดูไม่ได้ซื้อแผ่นเก็บไว้นะแล้วก็ยังไม่ได้ดู Disney Plus Hotstar นะฮะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองมาดูเป็นอีกโหมดหนึ่งนะโหมดหนึ่งนี้ก็คือ พยายามเอา ให้มือมันอยู่อย่างนี้นะแล้วก็แบบพยายามดัดให้มันออกมาทรงนี้นะแล้วก็ กางออกนะจริงๆจริงๆนี่มัน เขาเรียกอะไรมันถือโหมดที่แบบว่าเป็นหน้าไม้อะค่อนข้างยากนะเดี๋ยวนะปึ๊บ ก็จะถือประมาณคล้ายๆประมาณทรงอย่างเงี้ยนะ ก็พอได้อยู่นะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ลืมพูดไปก็คือเป็นข้อเสียเลยแหละนะฮะซึ่ง ในตัวหนังเนี่ยไอตัว Light Arrow เนี่ยนะฮะ ก็คือมันจะมีสายสะพายหลังเวลาถ้าเห็นในหนังอ่ะก็คือชรุดเนี่ยก็คือจะแบบสะพายหลังอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ให้มาเป็นปืนเปล่าๆนะฮะแล้วก็ปืนมันก็ไม่มีสายสะพายให้เลยนะฮะก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะฮะ เลยแบบว่าถ้าโชว์เนี่ยก็ต้องเลือกตั้งโชว์แบบใดแบบหนึ่งนะฮะก็ถือไม้เท้าหรือว่าถือ arrow gun เลยนะฮะก็คือไม่มีให้แบบว่าให้พกให้สะพายอะไรเลยนะจัดว่าเป็นข้อเสียเลยนะน่าเสียดายน่าเสียดายถ้าทำสายสะพายมาสักหน่อยนะฮะก็น่าจะดีกว่านี้นะครับผมในส่วนจุดขยับนะครับในส่วนจุดขยับนะครับผมก็จะหัวหมุนได้รอบนะปึ๊บเนี่ยแต่ว่า หมุนได้ฝืดหน่อยเพราะมันจะเป็นข้อต่อแบบหมุนเฉียงขึ้นบนนะเนี่ย เฉียงขึ้นบนปึ๊บนะฮะก็จะเนี่ย ตัวนี้ก็จะแหงนได้ประมาณนี้นะแต่ว่า มันไม่ใช่บอจอยนะมันเป็นคือยังไงล่ะมันเชื่อมโดยใช้บอจอยแหละแต่ว่ามันประกบติดสนิทดีมากเลยนะครับผมทำให้มันไม่สามารถโยกกึกอะไรเงี้ยได้เนี่ยแค่ว่ามันจะมีจอยที่เป็นบานพับที่อยู่ใต้คอตรงนี้นะฮะทำให้มัน แหงนก้มเงยได้แค่นี้นะครับผม ในส่วนแขนนะฮะก็หมุนได้รอบนะครับผม กางขึ้นได้ประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าหงายเนี่ยก็จะกางแขนได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็หมุนได้รอบนะฮะตามสไตล์ Black Series นะครับ แล้วก็ในจุดหมุนก็จะมีจุดพับอยู่นะ 90 องศานะครับผม แล้วก็มือหมุนได้รอบนะ ตรงนี้จะเป็นมือถือปืนนะฮะ ก็จะพับ ลงได้ประมาณนี้ ตัวนี้ค่อนข้างพับได้เยอะนะ มันชุดมันค่อนข้างมีความอิสระของมืออยู่สูงนะ มันไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาขวางเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับมือ ข้างนี้นะครับผมก็ งอได้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะเอวก็หมุนได้ไม่เยอะนะเพราะมันมีการติดผ้าอยู่นะครับผมแล้วก็ขานะฮะก็เตะออกข้างได้ประมาณนี้ ข้างนี้นี่จะยกออกไม่ได้เพราะมันติดผ้านะครับผม เตะไปข้างหน้าล่ะเตะไปข้างหน้าตรงนี้ คือผ้าเนี่ยมันจะทำให้ limit จุดขยับตรงนี้ได้ไปประมาณหนึ่งนะก็จะ นอนเหยียดได้ประมาณนี้เลยนะครับผมลองเตะไปข้างหลัง มันจะเตะเฉียงขึ้นนะครับผม อ๋อมี action figure มีส่วนที่เป็นก้นอยู่นะทำไมเวลายกไปข้างหลังเนี่ยมันจะเฉียงออกอย่างนี้นะฮะแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดว่ายกไม่ได้เลยนะแต่นี่คือมันยกได้แบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงขาเนี่ย มันจะเป็น cut joint นะทั้งสองข้างเลย แล้วก็จะหมุนได้รอบนะ แต่ว่ามันฟิตช่วงข้อขานี่คือฟิตแข็งมากนะครับผมแล้วก็ตรงข้อพับขาเนี่ยจะพับได้2จังหวะนะครับผม ปึ๊บ พับได้2จังหวะอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ นะปึ๊บ เท้า ตรงนี้หมุนไม่ได้นะแต่ว่าตรงนี้แบบพับอย่างนี้ได้นะพับเฉียงได้ ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมแล้วก็พับลงอย่างนี้ได้เยอะอยู่นะ พับไปข้างหน้าก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับจุดขยับนะฮะ นะครับมาดูส่วนสูงกันนะครับ ว่าตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็ ส่วนสูงของชนิดอิมเวนะฮะก็จะอยู่ประมาณ6นิ้วนะประมาณ15เซนติเมตรโดยประมาณนะครับผม เทียบกับแมนดาลอเรียนนะครับก็จะประมาณนี้นะแมนโดดูสูงกว่านะครับผม เทียบกับโบบาเฟตนะฮะก็โบบาเฟตก็สูงกว่านะครับผม เทียบกับดีอาร์มอเลอร์นะครับผมก็ สูงกว่า เทียบกับแคสเซียนเอนดอร์นะฮะแคสเซียนเอนดอร์ก็ดูสูงกว่านิดหนึ่งนิดหนึ่งจริงๆเทียบกับจินเออร์โซนะจินเออร์โซจะตัวเล็กมากๆเลยนะครับผม เอาละครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการรีวิวนะครับผม Star Wars Black Series นะครับ Rogue One Star Wars Rogue One Rogue One Star Wars Story นะฮะก็คือในตัวของ ชุดอินเวนะครับผมถ้าเพื่อนถูกใจก็สามารถกดไลค์ Subscribe กันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับผม Hobby ในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะขอท่านประสบโชคดีมีไม่ได้ใช้ May the Force be with you สวัสดีครับ